ณ เวลานี้พระอาจารย์ปัจจาสุรปัญโยท่านได้ขึ้นธรรมาสน์เพื่อที่จะแสดงธรรม ก็ตั้งใจบูชา
ธัมมา จาโลกา ทิปติ สัมปติ กัณอัญจลิปรามายาจถา สันติ สกาตา อาราชา ชาชา ติกา เท เส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะสัพพิกุมโภ นัปปิเตระกุมโภ นะฟานิตัสสะ นะมัทุสสะกุมโภ กุมพัสสะวจานิอนัปปทานิโยเสบะหูกุมพัสสเตสุนาสอีติณ บัดนี้จะแสดงพระธรรมเทศนาเนื่องในวันธรรมสวนะวันพระแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบ ว่าด้วยเรื่องโทษและที่มาของสุราเมรัย ซึ่งมาในพระสูตรคัมภีร์ขุททกนิกายชาดกเรื่องกุมภชาดก ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเสวยพระชาติเป็นท้าวสักกะเทวราชเสด็จมายืนอยู่ในอากาศพร้อมด้วยหม้อสุราใบหนึ่ง ตรัสพระคาถาที่เป็นอุเทศธรรมนั้น ความว่านสัตติกุมโภเป็นต้น ซึ่งแปลความว่าหม้อนี้ไม่ใช่หม้อเนยใส ไม่ใช่หม้อน้ำมัน ไม่ใช่หม้อน้ำอ้อย ไม่ใช่หม้อน้ำผึ้ง โทษของหม้อใบนี้มีอยู่ไม่ใช่น้อย ท่านจงสดับโทษเป็นอันมากที่มีอยู่ในหม้อใบนี้ อย่างเรื่องราวโดยสังเขปที่มาในพระชาดกนะ ณ พระวิหารพระเชตวันทรงปรารภหญิงนักดื่มสุราห้าร้อยคนผู้เป็นสหายของนางวิสาขาวิการบาตาอุบาสิกานั้น ตรัสพระธรรมเทศนานี้ ได้ยินว่า เมื่อเขาประกาศเรื่องงานเทศกาลสุราในพระนครสาวัตถี หญิงห้าร้อยคนเหล่านั้นเนี่ยจะเตรียมสุรามีรสเข้มไว้เพื่อสามีที่ไปเล่นมหรสพรื่นเริงกัน เขาปรึกษากันว่า เราทั้งหลายก็จะเล่นมหรสพเหมือนกัน ดังนี้แล้วจึงพากันไปยังสำนักของนางวิสาขา กล่าวชักชวนนางแล้ว เมื่อนางวิสาขาปฏิเสธว่าเทศกาลนี้เป็นเทศกาลของสุรา เราจะไม่ดื่มสุราเลย จึงพากันกล่าวว่าเธอจงถวายทานแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าเถิด พวกเราจะเล่นรื่นเริงกัน นางวิสาขารับคำว่าดีแล้ว จึงส่งคนไปทูลเชิญพระบรมศาสดา ถวายมหาทานแล้ว ถือเอาของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นอันมาก ห้อมล้อมด้วยหญิงเหล่านั้น ไปยังพระวิหารเชตวัน เพื่อสดับพระธรรมเทศนาในเวลาเย็น ผู้หญิงเหล่านั้นดื่มสุราไปพลาง เดินทางร่วมไปกับนางวิสาขา ยืนดื่มสุราที่ซุ้มประตู แล้วจึงได้เข้าไปยังสำนัก ของพระศาสดาพร้อมกับนางวิสาขา นางวิสาขาถวายบังคมพระศาสดาแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง บรรดาหญิงเหล่านั้น บางพวกพากันฟ้อนรำ บางพวกก็ประนองหนีออกจากพระโลมาระหว่างพระโขนง โดย พระประสงค์ว่าจะให้ หญิงเหล่านั้นเนี่ยเกิดความสังเวช ความมืดมิดได้ปรากฏขึ้นแล้วในขณะนั้น หญิงเหล่านั้นตกใจกลัวถูกมรณะภัยคุกคาม ด้วยเหตุนั้นหญิงทั้งหลายเหล่านั้นจึงส่างเมา พระศาสดาทรงอันตรธานจากที่บัลลังก์ที่ประทับประทับนั่งอยู่ณ ยอดเขาสิเนรุบรรพตเปล่งพระรัศมีออกจากพระอุณาโลม ขณะนั้นเป็นประหนึ่งว่าได้มีพระจันทร์และพระอาทิตย์เนี่ยอุทัยขึ้นถึงหนึ่งพันดวง พระศาสดาประทับยืนณ ยอดเขาสิเนรุบรรพตนั่นเองตรัสพระคาถานี้ว่า ท่านทั้งหลายจะมัวร่าเริงบันเทิงอยู่กันอยู่ทำไม ในเมื่อโลกสันนิวาตกำลังลุกเป็นไฟอยู่เนืองนิด ท่านทั้งหลายอันความมืดมิดปกคลุมแล้วเนี่ย ยังไม่พากันแสวงหาประทีปคือที่พึ่งอีกเล่าดังนี้ ในเวลาจบพระคาถาหญิงทั้งห้าร้อยคนเหล่านั้นก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ใต้ร่มเงาพระคันธกุฎีลำดับนั้นนางวิสาขาถวายบังคมพระศาสดาแล้วกราบทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน้ำดื่มที่ชื่อว่าสุราอันเป็นเครื่องทำลายหิริโอตตัปปะเนี่ยเกิดขึ้นแล้วแต่ครั้งใดพระเจ้าข้า เมื่อพระศาสดาจะตรัสบอกแก่นางจึงนำอดีตนิทานมาตรัสดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในพระนครพาราณสี มีนายพรานป่าผู้หนึ่งชื่อว่าสุระเป็นชาวแคว้นกาสี ได้ไปสู่ป่าหิมพานต์เพื่อต้องการแสวงหาสิ่งของ ในป่าหิมพานต์นั้นเนี่ยมีต้นไม้ต้นหนึ่งลำต้นตั้งตรง ที่ฐานสูงประมาณชั่วบุรุษหนึ่ง ต้นไม้นั้นเนี่ยได้แตกออกเป็นสามข้าคบ ในระหว่างสามข้าคบแห่งต้นไม้นั้นเนี่ยได้มีโพรงใหญ่ขนาดเท่าตุ่ม เมื่อฝนตกก็เต็มไปด้วยน้ำ ได้มีต้นสมอมะขามป้อมและเถาพริกไทยขึ้นล้อมรอบต้นไม้นั้น ผลแห่งต้นไม้เหล่านั้นเมื่อสุกแล้วก็หลุดหล่นร่วงลงไปในโพรงนั้น ใกล้ๆต้นไม้นั้นเนี่ยมีข้าวสาลีเกิดขึ้นเอง แต่พวกนกแขกเต้าทั้งหลายเนี่ยก็พากัน คาบเอารวงข้าวสาลีจากที่นั้นแล้วก็บินไปจับกินอยู่บนต้นไม้นั้น เมื่อนกแขกเต้าพากันจิกกินอยู่เมล็ดข้าวเปลือกก็ดีเมล็ดข้าวสารก็ดีก็หลุดลงไปในโพรงนั้น น้ำในโพรงนั้นเมื่อถูกแสงแดดแผดเผาก็เกิดมีรสและมีสีแดงๆด้วยประการฉะนี้ ในฤดูร้อนฝูงนกทั้งหลายที่พากันกระหายน้ำบินมากินน้ำนั้นก็มึนเมาพลัดตกลงไปที่โคนต้นไม้ ง่อยไปหน่อยหนึ่งแล้วก็พากันส่งเสียงคูขันบินไป ถึงสุนัขป่าและลิงเป็นต้นก็มีนัยยะอย่างเดียวกันนั่นเอง พรานป่าเห็นดังนั้นก็หราบใจคิดว่า ถ้าน้ำนี้เป็นพิษสัตว์เหล่านี้คงตาย แต่นี่มันก็ง่อยไปหน่อยหนึ่งแล้วก็พากันบินไปได้ น้ำนี้คงไม่มีพิษ เขาจึงลองดื่มเองก็เกิดมึนเมาแต่อยากจะกินเนื้อสัตว์ ลำดับนั้นเขาจึงก่อไฟให้โชนขึ้น แล้วก็ นำนกที่พลัดตกไปที่โคนต้นไม้มีนกกระทาและไก่ป่าเป็นต้นเนี่ย ให้ตายแล้วก็ย่างเนื้อที่ฐานเพลิงมือหนึ่งฟ้อนรำมือหนึ่งก็ถือเนื้อกัดกินอยู่ในที่นั้นวันหนึ่งถึงสองวัน ตอนนั้นที่นั้นใกล้บริเวณนั้นเนี่ยมีดาบสรูปหนึ่งชื่อว่าวรุณะ นายพรานป่าเดินไปยังสำนักของดาบสนั้นด้วยเหตุอย่างหนึ่ง เขาจึงเกิดความคิดว่าเราจะดื่มน้ำนี้ร่วมกับดาบส จึงตักน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่อันหนึ่งจนเต็มหิ้วไปกับเนื้อย่าง ไปถึงพระบรรณศาลาแล้วก็กล่าวชวนว่าท่านขอรับจงลองดื่มน้ำนี้ดูเถิด แล้วทั้งสองก็บริโภคเนื้อดื่มน้ำด้วยกันด้วยประการฉะนี้ น้ำดื่มนั้นก็เลยมีชื่อว่าสุราบ้างวรุณีบ้าง เพราะนายพรานสุระและวรุณดาบสนั้นไปพบเห็นเข้า พอสุรพาและวรุณดาบสทั้งสองเนี่ยคิดได้ว่า มีอุบายทำมาหากินได้อยู่ จึงตักสุราใส่กระบอกไม้ไผ่จนเต็มก็พากัน หาบไปจนถึงปัจจันตนครให้คนกราบทูลพระราชาว่ามีคนทำน้ำดื่มมาเข้าเฝ้า พระราชาจึงตรัสสั่งให้คนทั้งสองเข้าเฝ้า เขาจึงนำน้ำดื่มเข้าไปถวายพระราชาทรงเสวยได้สองสามครั้งก็ทรงมึนเมา แต่น้ำเมานั้นก็มีพอเสวยได้เพียงวันหนึ่งถึงสองวันเท่านั้น ตรัสสั่งให้คนทั้งสองไปนำน้ำสุรานั้นมาอีกจากป่าหิมพานต์นั้น ชวนทั้งสองไปนำมาคราวหนึ่งถึงสองคราวแล้วปรึกษากันว่าเราไม่อาจ ไปได้บ่อยๆจึงกำหนดจดจำเครื่องปรุงทั้งปวงแล้วก็เอาเปลือกเป็นต้นของต้นไม้นั้นเนี่ยใส่ปนลงในเครื่องปรุงทุกอย่างแล้วก็ปรุงสุราขึ้นในพระนคร ชาวพระนครพากันดื่มสุราจนถึงความประมาทมัวเมา เลยยากจนเข็ญใจไปตามๆกันพระนครได้เป็นเหมือนกับเมืองร้างด้วยเหตุนั้นคนทำน้ำดื่มทั้งสองจึงหลบหนีออกจากพระนครนั้นไปยังเมืองพาราณสี ให้คนกราบทูลพระราชาว่าคนทำน้ำดื่มมาเฝ้า พระเจ้าพาราณสีก็ตรัสสั่งให้คนทั้งสองเข้าเฝ้าและพระราชทานเสบียงแก่คนทั้งสอง ก็ช่วยกันจัดการปรุงสุราขึ้นในพระนครพาราณสีนั้น แม้พระนครนั้นก็พินาศไปเช่นนั้นอีก เขาจึงหนีออกจากเมืองนั้นไปยังเมืองสาเกตหนีออกจากเมืองสาเกตไปยังเมืองสาวัตถี ครั้งนั้นพระเจ้าสัพพมิตรได้เป็นกษัตริย์ในพระนครสาวัตถี ท้าวเธอทำการสงเคราะห์แก่คนทั้งสองนั้นและตรัสถามว่าพวกเจ้าต้องการสิ่งใดบ้าง พวกเขากราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าต้องการรากไม้สำหรับปรุงแป้งข้าวสาลีและตุ่มห้าร้อยใบ ก็ตรัสสั่งให้ประทานครบทุกอย่าง พรานสุร้ายวรุณดาบสทั้งสองก็ปรุงสุราใส่ตุ่มห้าร้อยใบตั้งไว้แล้ว ประสงค์จะป้องกันตุ่มไว้โดยเกรงว่าหนูจะรบกวน จึงผูกแมวไว้ข้างๆตุ่มใบละตัว แมวเหล่านั้นเนี่ยก็พากันดื่มสุราที่ไหลลงก้นตุ่มในเวลาที่ต้มแล้วตักใส่ตุ่มนั้นจนมึนเมาหลับไป พวกหนูจึงมาแทะหูจมูกหนวดและหางของแมวแล้วก็พากันวิ่งหนีไป พวกอายุตกะบุรุษคือคนสอดแนมคิดว่าแมวดื่มสุราแล้วพากันตายหมด จึงไปกราบทูลแก่พระราชาทรงทราบ พระเจ้าสัพพมิตรทรงเห็นว่าชนเหล่าสองเหล่านี้จะทำยาพิษ จึงตรัสสั่งให้ตัดศีรษะคนทั้งสองเสีย คนทั้งสองพร่ำทูลขอร้องว่าขอเดชะดื่มสุรามีรสอร่อยพระเจ้าข้าเหล่านี้จนขาดใจตาย จากนั้นพระ พระราชาก็มีพระราชโองการให้ทำลายตุ่มทั้งหลายเสีย ฝ่ายแมวทั้งหลายเมื่อฤทธิ์สุราส่างจางไปก็ลุกขึ้นวิ่งเล่นได้ตามปกติ พวกราชบุตร เห็นดังนั้นแล้วจึงกราบทูลให้พระราชาทรงทราบ พระราชาทรงพระดำริว่า ถ้าน้ำสุราเป็นพิษเนี่ยแมวก็คงจะตาย ชลอยจะมีรสอร่อยเราจะลองดื่มดู และตรัสสั่งให้ประดับประดาพระนครให้สร้างมณฑปขึ้นในที่หน้าพระลานและประทับนั่งบนพระราชบัลลังก์ ซึ่ง ยกเศวตฉัตรขึ้นไว้ บนมณฑปที่ประทับตกแต่งแล้วแวดล้อมด้วยหมู่อำมาตย์มุขมนตรีเริ่มที่จะเสวยสุรา ครั้งนั้น ท้าวสักกะเทวราชตรวจดูสัตวโลกว่าชนเหล่าใดบ้างหนอไม่ประมาทในการบำรุงมารดาบิดาเป็นต้นบำเพ็ญสุจริตสามให้เต็มบริบูรณ์ ทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าสัพพมิตร นั้นเนี่ยผู้ประทับนั่งเพื่อจะดื่มสุราจึงทรงพระดำริว่า ถ้าพระเจ้าสัพพมิตรนี้จักดื่มสุราไซ สกลชมพูทวีปจักพินาศฉิบหาย เราจะต้องแก้ไขโดยวิธีที่จะให้เท้าเธอเนี่ยงดดื่ม แล้วทรงวางหม้อที่เต็มไปด้วยสุราใบหนึ่งไว้ที่ฝ่าพระหัตถ์ จำแลงเพศเป็นพราหมณ์เสด็จไปยืนอยู่ในอากาศณที่เฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าสัพพมิตรและตรัสว่าท่านทั้งหลายจงซื้อหม้อใบนี้เถิดท่านทั้งหลายจงซื้อหม้อใบนี้เถิด พระเจ้าสัพพมิตรทอดพระเนตรเห็นพราหมณ์จำแลงแล้วก็ตรัสถามพราหมณ์นั้นว่า ท่านเป็นใครมาจากไตรทิพย์หรือมายืนอยู่ในอากาศ ร้องขายหม้ออยู่หรือว่าหม้อของท่านใบนี้ใช้ประโยชน์อะไรได้ พราหมณ์ขอท่านจงบอกเนื้อความนั้นแก่ข้าพเจ้าเถิด ลำดับนั้นท้าวสักกะเทวราชตรัสว่าถ้าเช่นนั้นท่านจงฟัง เมื่อจะทรงแสดงโทษของสุราจึงตรัสว่าหม้อใบนี้ไม่ใช่หม้อเนยใสไม่ใช่หม้อน้ำมันไม่ใช่หม้อน้ำผึ้งโทษของหม้อใบนี้มีอยู่มิใช่น้อย จงสดับโทษเป็นอันมากที่มีอยู่ในหม้อใบนี้ บุคคลดื่มน้ำชนิดใดแล้วเนี่ยเดินโซเซตกลงไปยังบ่อถ้ำหลุมน้ำคำและหลุมโสโครกพึงบริโภคของที่ไม่ควรบริโภคแม้มากได้ท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น บุคคลดื่มน้ำชนิดใดแล้วเนี่ยนอนหลับจนถูกไฟคลอกและกินอาหารที่เหลือเดนสุนัขได้ ย่อมถึงการถูกจองจำถูกฆ่าและเสื่อมจากโภคะท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น บุคคลดื่มน้ำชนิดใดแล้วเนี่ยอวดเก่งในความขุ่นขวางเข้าใจว่าแผ่นดินทั้งหมดเนี่ยเป็นของเราคนเดียว แม้พระราชามีมหาสมุทรสี่เป็นขอบขันธสีมาก็ไม่เสมอเหมือนเราท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น บุรุษดื่มน้ำชนิดใดแล้วทำตัวจัด ก่อการทะเลาะวิวาทยุยงส่อเสียดมีผิวพรรณน่าเกลียดมักเปลือยกายชอบหลบหลบซ่อนซ่อนอยู่อย่างนักเลงเก่าท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น น้ำชนิดนี้ทำตระกูลทั้งหลายในโลกนี้อันมั่งคั่งบริบูรณ์มีทรัพย์ทั้งหลายพันให้ขาดทายาทได้ท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น บุรุษดื่มน้ำชนิดใดแล้วเนี่ยกลายเป็นคนกลักกระหยาบช้าด่ามารดาบิดาได้ จับต้องแม่ยายและลูกสะใภ้ได้ท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น นารีดื่มน้ำชนิดใดแล้วเนี่ยกลายเป็นคนกลักกระหยาบช้าด่าพ่อผัวและแม่ผัวได้ จับต้องทาสและคนใช้ผู้ชายได้ท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น บุรุษดื่มน้ำชนิดใดแล้วเนี่ยฆ่าสมณะหรือพราหมณ์ผู้ตั้งอยู่ในธรรมได้ เขาไป พึงไปสู่อบายเพราะกรรมนั้นเป็นเหตุท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น ชนทั้งหลายดื่มน้ำชนิดใดแล้วประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาและทางใจได้ ย่อมไปสู่นรกเพราะประพฤติทุจริตท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น ชนทั้งหลายแม้จะยอมสละเงินเป็นจำนวนมากมาอ้อนวอนบุรุษใดซึ่งไม่เคยดื่มสุราให้พูดเท็จ ย่อมไม่ได้ในคราวก่อน ภายหลังบุรุษนั้นครั้นดื่มสุราแล้วย่อมพูดเหลาะแหละเหลวไหลได้ท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น ชนทั้งหลายดื่มน้ำชนิดใดแล้วถึงจะเคยมีความละอายใจอยู่ก็ย่อมทำความไม่ละอายให้ปรากฏได้ถึงแม้จะเป็นคนดีมีปัญญาก็อดพูดมากไม่ได้ท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น มนุษย์ทั้งหลายย่อมเว้นดื่มน้ำชนิดใดอันเปรียบด้วยงูมีพิษร้ายนรชนคนใดเล่าควรจะดื่มน้ำชนิดนั้นอันเป็นเช่นยาพิษมีในโลกท่านจงซื้อหม้อใบนี้ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำชนิดนั้น สุรพเทพคืออสูรทั้งหลายดื่มน้ำชนิดใดแล้วเมามายจุติจากไตรทิพย์ยังสำคัญตนว่าเที่ยงเป็นไปกับด้วยอสุรมายา ดูกระมหาราชเจ้าบุรุษผู้ฉลาดเช่นกับพระองค์ เมื่อทราบว่าน้ำดื่มชนิดนี้เป็นน้ำเมาหาประโยชน์ไม่ได้จักดื่มทำไม มหาราชในหม้อใบนี้ไม่มีนมส้มหรือน้ำผึ้งพระองค์รู้อย่างนี้แล้วจงซื้อเถิด ดูกระท่านสรรพมิตรสิ่งที่มีอยู่ในหม้อใบนี้ข้าพเจ้าบอกแก่ท่านตามความเป็นจริงแล้วอย่างนี้แล พระเจ้าสรรพมิตรทรงสดับอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ทรงเห็นโทษของสุรา ทรงมีพระทัยนึกจักชมเชยท่านท้าวสักกะเทวราชและตรัสพระคาถาสองพระคาถานี้ความว่า ท่านไม่ใช่เป็น บิดาหรือมารดาของข้าพเจ้าเป็นคนชนิดใดชนิดหนึ่งที่เป็นผู้มุ่งเกื้อกูลอนุเคราะห์ปรารถนาประโยชน์อย่างยิ่งแก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะ ทำตามถ้อยคำของท่านในวันนี้ ข้าพเจ้าจะให้บ้านสวยห้าตำบลทาสีหนึ่งร้อยคนโคเจ็ดร้อยตัวและรถเทียมด้วยม้าอาชาในสิบคันเหล่านี้แก่ท่าน ขอท่านผู้ปรารถนาประโยชน์จงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้าเถิด ท้าวสักกะเทวราชทรงสดับเช่นนั้นเนี่ยก็จะทรงแสดงอัตภาพของ ความให้พระเจ้าสัพพมิตรทรงรู้จักพระองค์จึงประทับยืนบนอากาศและตรัสสองพระคาถาความว่า ดูกระมหาราชทาสี บ้านสวยโคและรถอันเทียมด้วยม้าอาชาในเนี่ยจงเป็นของพระองค์ตามเดิมเถิดข้าพเจ้าเป็นท้าวสักกะจอมเทพแห่งชาวไตรทิพย์ พระองค์จงเสวยพระกยาหารเนยใสและข้าวปายาสพึงเสวยขนมกุมมาศอันโอชารส ดูกระพระองค์ผู้เป็นจอมประชาชนพระองค์จงทรงยินดีในธรรมอันใครๆไม่ติเตียนด้วยอาการอย่างนี้แล้วเนี่ยจงเข้าถึงโลกแดนสวรรค์ ท้าวสักกะครั้นพระราชทานโอวาทแก่พระเจ้าสัพพมิตรด้วยประการชนิดแล้วก็เสด็จไปยังเทวสถานของพระองค์ทันที ฝ่ายพระเจ้าสัพพมิตรก็ไม่ทรงดื่มสุรา ตรัสสั่งให้ทำลายภาชนะสุราทั้งสิ้น แล้วก็ทรงสมาทานศีลบริจาคทานได้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้า การดื่มสุราเกิดนิยมกัน อย่างกว้างขวางแม้ในชมพูทวีปติดต่อสืบเนื่องมาจนถึงกาลบัดนี้ พระบรมศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วเนี่ยทรงประชุมพระชาดกว่า พระราชาในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนท้าวสักกะเทวราชได้มาเป็นเราผู้ตถาคตฉะนี้แล ดังนั้นเมื่อสาธุชนทั้งหลายเนี่ยมารู้โทษอันมีมากหลายของสุราเมรัยดังนี้แล้วขอจงเป็นผู้เว้นขาดจากการดื่มน้ำเมาคือสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทขาดสติเถรปานนั้น หากแม้เว้นขาดไม่ได้ก็พึงเว้นตามกาลหรือเป็น ผู้รู้จักประมาณในการดื่มอย่างนี้แล้วเนี่ยรักษาตนให้พ้นจากโทษภัยทั้งหลายเจริญอยู่ในสุจริตธรรม ทางกายทางวาจาและทางใจให้บริบูรณ์เพิ่มพูนด้วยบุญกุศลอันเป็นไปในทานศีลและก็ภาวนาจะเป็นผู้มีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้าสัมปรายภพ จนกว่าจะถึงแดนเกษมคือกระแสแห่งพระนิพพานแล้วก็จะเป็นผู้เว้นได้อย่าง เป็นสมุจเฉท อย่างนี้แล้วเนี่ย พระธรรมเทศนาที่แสดงโทษแห่งสุราในวันนี้ อาตมาภาพก็แสดงมาตามสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้กุศลใดๆที่เราได้เราท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้นั้นเนี่ยขอจงเป็นปัจจัยให้ท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุขความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ทั้งหลายไปทั้งในชาตินี้และชาติหน้าสัมปรายภพนั้นเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้แล